ข้าวลืมผัว หอมหวยหวยเลย
เพราะว่าถ้าไม่กินไม่ไหวมัน น้ำไม่แรง
ข้าวนึ่งลืมผัวครับ
เราไม่ได้มาที่อื่นทุกวันมาเสาร์อาทิตย์น้ำ ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหผมล้างจานทีใช้เวลา 20 นาที
เออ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  ไม่ไหว
น้ำมันยังไงเยี่ยว
ไข่เจียวไข่มดแดงใส่ผักหวานขายยัง
ผักหวาน ใส่แล้วอันนี้ผักหวานผัดน้ำมันหอย
น้ำมันหอย เรียกแม่มาแล้วสามสี
ย้ายมุมแล้วมันต้องงั้นมันนั่นบังกล้องนะ ย้ายมุมค่ะ บังกล้องตั้งนานคนย่าง
เขาย่างสำคัญเลยได้นะเหมือนกะปิเลย
นี่เลย
แต่ต้องย่างก่อนใช่ไหมจะได้หอมขึ้นมา
ใช่ต้องย่างก่อน เขาทำจากถั่วเหลืองไง
ตัวเน่าน้ำหนัก 500 กรัม
นี่เลย กับข้าววันนี้ยังไม่ครบ ยังมี ไอ้นั่นอีกเสือร้องไห้ อันนี้แล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวใครจะกินก็กินแล้วแก้วก็จะกินอีก เพราะกินยังไม่สะใจเมื่อวานกินได้ถ้วยเดียวเพราะว่ากับข้าวหลายอย่างกินไม่หวานไม่ไหว
เดี๋ยวลืมนะเดี๋ยว
โอ้ มันทำยากทำทีก็ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง
ข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาดู
แม่มา
ไม่ต้องปิดหรอก
นั่งกินมะม่วงไอ้ยายกำสิ อาจารย์ให้แกด้วยจานเล็ก
จานเล็กมีไหม
ไม่มี
จานใหญ่ก็ได้เป็นไรหรอก
จานไก่ได้เผื่อแกกินข้าวด้วย เฉย
อิ่ม
ไม่เมาอิ่มเฉย
ได้ feel ได้ feel
สุกไปแล้วหนึ่งชิ้น
ต้องกินแล้วต้องกินแล้วอิ่มเลย
ย่างใหม่ย่างเยอะจัง
ไม่เยอะหรอก
แต่ต้องแสงโสมจะนุ่มๆอยู่ทำดี
ของผมไม่ต้องอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเติมแล้วนะ อีกแก้วพอละ <laughs> พักผ่อน
ให้ค่อยกลับแล้วก็
นี่ไม่ต้องกินแล้วกินข้าว
ไม่ได้
ได้ <laughs> ได้อยู่
กินสิ้นสติ
ไม่เมาเลย
เข้าบ้านไว้ก็ร้อน
ใช่ ทำไมก็ร้อนเปล่าอยู่นี่มันเรือลมเรืออะไรมั่ง
ได้หรอ
ลงเรืออีกแก้วยังไม่ลงเรือไม่ได้ต้องลงก่อนเลย
อยู่นั่น ไม่อะ
ลงไปนั่นหน่อย
รู้จะบังคับให้เราลงเรือ
ไอ้อะไรนะ
ก็ลงไปถ่ายรูป นกนู่นนกมาเต็มเลยเนี่ย
ว่าไป
ลงมา
ตลาด
ชาวบ้านมาตลาดอีหิว
เออ
ตอนเย็นค่อยๆกลับ
วัดอะไรนะตรงนั้นที่เขาไปกันอ่ะ
วัด ภูอะไรไม่รู้
เอาอาหารให้ปลาละ
ฮะ วัดอะไรนะ
ริมน้ำเห็นแล้ว คลองตรงคลองไอ้เนี่ยนะ
เลยวัดเลยวัด
นี่
ปากแดงไปนะเดี๋ยววัดปากแดงไป
เลยลงเกลือไปลงวัด
สาย
เดี๋ยวลงเกลือไป
ไม่ไปหรอกร้อน
ขึ้นไปแล้ว
ไม่ร้อนตอนเย็นไม่ร้อน
เหมือนจะเป็นเขาลงมั้งตรงนั้นอ่ะ
ตอนเย็นไม่ร้อน ตอนเย็นไม่มีร้อน ไม่มีร้อนเห็นไหม
ค่อยบ่อยากไปไหนค่อยร้อน
ตอนเย็นสบายไปดู ของ
กลัว
พื้นบ้านแถวนั้นตลาดพื้นบ้าน ขายอะไรชาวบ้านเขาผักสดขาย
พูดถึงผักเดี๋ยวยายก็ไปอะละ
ตลาดบ้านจริงๆมีหอยภูเขามีอะไร
ดู นกกระจาบร้องกัน
ผักพื้นบ้านมีหอยนั่นด้วยหอย
ตรงนั้นมีคอนโดกระจาบเยอะ
หอมหอยอะไรสารพัด
เหมือนหอยหินอ่ะ
หอยป่า หอย เดือหอยเดือ
เราจะกินข้าวกัน
เรายังไม่เคยเห็นอ่ะ
หอยเดือ
อ๋อหอยเดือที่เขาไปขุดดูใน YouTube อยู่
หอยเดือที่เป็นโกง
เขาไปขุดอยู่ในมันอยู่บนดอยอ่ะ
เหมือนหอยสังอ่ะ เหมือนหอยสัง
ใช่ใช่ใช่แบบ
ขุด หอยเดือ
เหมือนหอยสัง
อุ้ย
ลุงแกก็ไปหาของมาอยู่เรื่อยนะอันนี้ก็ไปหา
มุมนี้ เตรียมอาหารค่ะยังไม่เสร็จเพราะว่ายังมีเสือร้องไห้อีก น้ำเงี้ยวเราก็อุ่นแล้วกำลังย่างอยู่ที่จริงกินได้แล้วนะนั่นย่างนั่นก็ย่างไว้ไปกินมันเสร็จแล้วหนึ่งอันน่ะ
แล้วแต่ว่าถ้าเราย่างไว้จะกินเลย
เดี๋ยวมันเย็นไม่อร่อย
ถ้าเย็นเลยเขากลัว
นี่ไข่เจียวผักหวานไข่มดแดง
นะ เห็นไหมคุณนายสมร แผนกข้างบนนะคะครัวข้างบนก็
เดี๋ยวจะย่างไว้กินเลย
นี่ไข่เจียวไข่มดแดง ใส่ผักหวานปาด จะกินยังไงให้หมดน้ำเงี้ยวอีกหม้อนึงยังไม่หมดเลย
ยังพร้อมจะเปิดร้านอาหารเปิดทุกเมื่อ
นี่ ชวนพี่ศักดิ์มากินข้าวดิป่านนี้กินข้าวยัง
ทุกเมื่อ
ข้าวเช้า พ่อ โทรกับศักดิ์มากินข้าวกัน
โทรศัพท์อยู่ที่แม่
อ้าว
ใช่
อดละงั้นอดไปก่อนพี่ศักดิ์ โทรศัพท์อยู่นี่เขาไลฟ์เขาถ่ายวิดีโออยู่ งั้นก็อดแล้วกันเขาคงกินแล้วล่ะสายแล้ว
อะไรก็ตัว ต่อแต่เขากิน ตัวเขาก่อน นี่หอมอะไรหอมมันข้าวจี่เลย
นี่
ข้าวจี่
อันนี้คือ อะไรนะเขาเรียก
หมู
หมูหมัก
อันนี้นี่เดี๋ยวให้ลุงพลสไลด์ให้ดูอันนึง
หมูหมัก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 
มานี่มาแล้วเขาจะสไลด์
เสือ
หมักหมัก
เสือ
ร้องไห้
หมัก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 ล้างมือ
ร้องไห้แล้ว
รู้แล้วเย็น เหนื่อยเหมือนกันนะ
ยังไม่กินให้เศร้าใจ
สไลด์แล้วค่ะ
หมูเนื้อสไลด์
สไลด์เนื้อย่างแล้ว โอ้ยเสือร้องไห้ของเรา
เริ่มปฏิบัติการได้แล้ว เริ่มปฏิบัติการแล้ว
น้ำจิ้มแจ่วมาใกล้ๆชิมก่อนหนึ่งชิ้นคนถ่าย
เอาไว้นู่นนะเดี๋ยวยกไปนู่น เดี๋ยวยกไปนู่น
นี่คนถ่ายกินก่อนนะคะ
กินก่อนแล้วว่า
นักชิม
เผื่อไม่เข้าท่าเข้าทางเขา ติชมได้ ของเราติชมได้ร้านเรา
เหนียวเหนียวนุ่มๆหนึบหนึบ
ติชมได้
อร่อย
นี่เราติดมันตรงติดมันอร่อยตรงนี้ ติดมันตรงนี้ คนขี้เหล้าแล้วเขาจะกินอย่างนี้ ชาตินี้
คนย่างค่ะคนย่างอ่ะกินให้ดูหน่อย เป็นไง
อืม
เนาะ
สุดยอด
ได้นะ
เนี่ยกินกับกระเทียมกระเทียมที่แก่แล้วอ่ะ
กินกับผักสดไอ้ผักสดไอ้ผักนั่นมันจะได้ไม่เลี่ยนพวกกระเทียมพวกไอ้
เอากระเทียมนั่นน่ะ นั่นน่ะ กระเทียมกระเทียม
แค่เราเมื่อ นี่ถ้าไปเที่ยวเราเอาอย่างนี้ไปย่างกินกันเนี่ยจะอร่อย ถ้าไปเที่ยวนะไป ปิกนิกอะไรประมาณนี้นะ
อืม
หาอะไรไปย่างปิกนิกหาอะไรกิจกรรมทำกัน
สำคัญมันจะกินอย่างเดียวอะสิไม่ทำช่วยทำเลย
อ๋อต้องช่วยกันทำแล้วถ้าอย่างนั้นต้องช่วยกันทำแล้ว
อืม อืม
คนหนึ่งทำอันหนึ่งคนหนึ่งทำอันหนึ่งนะ
อืม เห็นทุกทีเราพวกเราก็ทำอ่ะแต่พวกนั้นนั่งโจ้ย
ทำไม่เป็นไง
<laughs>
<laughs> พวกเจ้านายทำไม่เป็นหรอก
ทำแล้วเสียของอ่ะเลือกเอาดิ
บอกว่าอยู่เฉยๆบอก
กินแบบไหม้เอาป่ะ
ยังไม่ไหม้เอาไหม
เอาไม่ไหม้นะเขาบอกเอาไม่ไหม้อะ
กินผลไม้ก่อนข้าว
ตามหลักก็กินผลไม้
อ๋อเออใช่มัน
ชอบกินมันไง
จะได้ประโยชน์สูงสุด
มันจะดึงเอา
ร่างกาย
ผลไม้ไปจัด เสริมร่างกายก่อน
เราได้ปลากินไหม
อืม ให้ปลากินเถอะ
หอมอ่ะหอม
เป็นไง
หอม หอมแบบหอมเนื้อแบบธรรมชาติ
พอแล้วล่ะ ย่างทิ้งไว้คราวนี้ย่างหมูไว้ก็ได้แล้วไปกินข้าวก่อน
แม่มาเลย
เอาลุงพล ลุงพล
นี่มันดิบไปป่ะไม่เป็นไร อ๋อเหมือนสเต็กอะนะสเต็ก
กำลังดีเนาะ มีเดียมไง
เออ
เดียมมีเดียม
มีเดียมแล
มีเดียมแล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 
มันร้อนอะสิ
เดี๋ยวให้มันร้อนหายร้อนแป๊บหนึ่ง
ต้องเอาส้อมจิ้ม <laughs> มันไม่ใช่อะไรหรอกมันร้อนอ่ะ บัง
มันหายร้อนแป๊บหนึ่ง
วิว
มีเดียมมีเดียมหากินยาก
เจริญอาหารกันน่าดูเลยโต๊ะนี้
ตามร้านอาหารไม่มีกินได้อย่างนี้เขาไม่ทำให้เจ้ากินนะ
นี่แหละ ตกลงก็คือมะม่วงยายก่ำจริงๆด้วยเมื่อวานว่าแล้วเพราะจำได้
รสชาติอย่างนี้
ยายก่ำจะเป็นลูกแบนๆอย่างเงี้ย
เป็นของจังหวัดนนท์
เนื้อในบาไอ้อะไรนะเม็ดบาง
มะม่วงประจำจังหวัดนนท์
ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะของดีจังหวัดนนทบุรี
อืม
นี่
นุ่มไหม
สุดยอดเลยนุ่ม
แต่ก็ดีกว่าโอกล่อง
หลายเวอร์ชันไง
โอกล่องจะเป็นใย อันนี้จะไม่มีเส้นใยสาก
ยายก็มีอยู่แต่ว่าไม่
แต่ไม่เหมือนโอกล่องนะโอกล่องนี่จะใยเยอะ
จะนุ่มอร่อย
ก็พันธุ์โบราณเหมือนกันนะคะ
ร้านอาหารไม่ได้กินของมันง่ายหรอกมันเอาไว้กินเองส่วนมาก
อืม
นี่
เพราะของอร่อยจะเอาไว้กินเอง
ยายกำ
เห็นไหมที่เราไปซื้อสั่งมันกินไม่ค่อยมีหรอกอย่างนี้
ไม่มี
ไม่มีทาง กินมันหรอกมันเอาไปกินเองพวกมัน
เอาไปเลยยกไปเลย
อันนี้อะไรอะพ่อ
ของแม่ที่เอาไว้ปลูกไว้ไง ยกไปเลย
น้ำเงี้ยวยังไม่ต้องยกลงไปใช่ไหม
ไม่ต้องใครจะกินก็ราดเอา
ผักเหี่ยวมาแล้ว
ก็ มาหมอนมาดิ
มากินพร้อมกันด้วยอร่อย
มากินอร่อยกินอร่อยกินอร่อย
อืมพร้อมกันด้วยอร่อย
กินอร่อยอร่อยอร่อย
มาแล้ว
กินกันเร็วๆกินให้อร่อย
กินให้อร่อยอร่อยนิ่มนิ่มนวลนวล
เฮ้ย อย่าทิ้งไปใกล้ๆ มันมดแมงวันมันมา
อะไร
มดคันไฟนะ
ปุ๋ย ปุ๋ยอย่างดี
โหแดดมันก็ตาประจังเลยนะ
ด้วยมัน
ยายบอกว่าให้ลงมา
แกจะลุกแล้ว
ลงมาเลยทำให้แล้วนี่ นี่นมหวาน เดี๋ยวโอ้ยทนอีกแล้วนี่ ทนนี่จริง
อืมอ่ะ
ทนไม่แรงไง
ลูกแก้วคนเดียว
ต้องเอา
<laughs> แต่ทนไม่แรง นี่ออกเหรอ
ฟองน้ำมาใส่แล้วแหละ
เออ
มันเจ็บมากนะคะ
เออทนจริงเว้ยเออทนจริงเว้ย
เจ็บมากนะคะ
มีหน้าก็ถึงเอาเบาะมาใส่เวลานั่นน่ะ
อืมอืม
โต๊ะพวกนี้เขาจะเอาเบาะมาใส่ตรงนี้เนี่ย
อืมโผล่มานี่หุ้มมานี่
ก็ไปเดิมคนแรกเลย
ที่พิงแขนก็ลามานี่เลยแล้วก็มานี่หุ้มมานี่เออได้อยู่ทำเป็นเดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวต้องใช้เวลาหน่อย
นี่ทีหลังอะก่อนเกษียณอะ ก่อนเกษียณแล้วซื้อบ้าน มันก็ยังใช้พลัง ในหน่วยได้
<laughs> ยังมีของใช้อีกเยอะแฮะ
เออ
ยังของจะเป็นอีกเยอะ
เนี่ยพอคิดแล้ว
ไม่ทันแล้วเออไปซะแล้ว
ตายห่าเออ ลุงนี้ให้กูไปอยู่เออ
อืมอืมอืม พอแล้ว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 
เอา เอาแล้วนะ
เออมันถูกมากมันจะแข็งไปหน่อย
ไอ้ตรงนี้มันยังแดงอยู่เลยอะ
อืม
เออ
เดี๋ยวตัวข้างในที่ข้างใน
โอเคโอเค
ที่ลองดูก่อน ว่ามันได้เลยนะ
ได้แล้วอันเนี้ยรู้แหละ
อันนี้ไข่สองแม่งนะไข่เจียวไข่มดแดงแล้วก็
อืม
มีผักหวาน
เออเออเออไป สองเวอร์ชันไง มันเป็นสองเวอร์ชัน เวอร์ชันแบบ medium เออเห็นไหม
จะได้นะ
เออได้สินี่เห็นไหม
อืม
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วก็เอาอันนั้นเลยเอาได้เลย
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะนุ่มกว่ากันนะสังเกตดูง่าย นี่เราที่ดูเยอะ
แจ่วมาแล้วแจ่วนี่จะกินกับเสือร้องไห้ใช่ไหมกินกับเนื้
เออใช่ใช่เนื้อย่าง
อทอดก็ได้นี่
แล้วแต่จะได้หมด
นี่
โอเคย่างหมูอยู่แล้ว
หมูมี
นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
มายัง
เนี่ยไม่ใช่
เออใช่ใช่ใช่ ได้ได้ หมักได้ แต่การใส่เกลือหมักไม่ใส่เกลือเฉย กินหนึ่งก็พอเนาะ กินไม่ต้องเยอะไปกินนะไม่กินก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกให้หลานกิน
วัว นี่หมูย่าง
เขาก็พูดให้เราไปเก็บเราจะไปกล้าเก็บของเขาได้ไงเออไม่เก็บหรอก เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ อืม ไม่อย่างที่ยายดูยายไม่มาเก็บหรอกยายชอบยายชอบดู เราไม่ชื่นใจเออ
ถึงบ้าน
ดีแล้วเลย
อ๋อไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวลูกเขยจะมารดน้ำให้
เออเดี๋ยวลูกเขยเขาจัดการเองเลย ยายไม่ทำหรอกลูกเขยจะมาดูหน้าเราให้
หวงนะ
ไว้
ยายคนทางโน้นนะอยู่ที่
อย่าไปเอานะ
ส่วนที่คนมันไปล้อมร้อนนั่นแหละ
เออไม่ต้องยุ่งกับเขาเขาด่ามาเสียไปหมด
ไปยุ่งของเขา
ยุ่งกับเขา
มันด่าในไลน์กลุ่มเลย
โอ้
ไม่มีครับเอาหมอ
เรากินดูไม่เผ็ดตักให้
ไม่แกงก็เลยไม่ว่าเขาไม่กินแกงก็เลยไม่อยากแกงนะ
ดูแล้วไม่ชอบแกงอะไรดูแล้ว เดี๋ยวทอดทอดทอดบ้านนี้
ชอบกินของแห้งๆอันนี้ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่แต่วันนั้นพ่อย่างเหนียวที่ว่าน่ะ
เออนั่นมันหนักหนักกระทะ
อ๋อใช่อันนี้
ถ้ามันจะไม่
ย่างเตาถ่าน
ไม่ได้สูตร
ย่างกระทะมันเหมือนย่าง
เออมันจะไม่มันจะได้มันไม่เหมือนย่างอ่ะ
ไม่นุ่ม
แต่ก็ไม่อร่อยเหมือนเราย่างนะ
มันแบบว่ามันจะ
แห้งหดเข้าไปเลยมันจะไม่อย่างนี้ถ้าย่างถ่านมันจะหอมนุ่ม
มา กินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวงาย ภาษาเหนือกินข้าวงายก็คือกินอาหารเช้า นี่ของหวานอยู่แบบทางนี้
บางที่ก็คนละข้าง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ใส่สวน
มะม่วงพันยายก่ำของดีจังหวัดนนทบุรี
เอาใส่
ข้าวเหนียวสามสีจาก
จริงๆแล้วใส่ตัวคู่นี้
จังหวัดนครนายก
ขับรถอยู่คู่นั้นเพราะ
เนี่ย
ไอเนี่ยต้องใส่
ข้างมันขาดทิ้งเลยนะดึงใส่ได้ก็ไปใส่รถน้ำ ก็ใส่บูทไม่ได้เพราะขาเจ็บไปมันสวมเข้าไปยากไง
ของดอกคู่ไหนที่เราใส่แล้ว
อร่อยนะไอ้นั่นน่ะ
ชิมแล้วเราก็อยากใส่อ่ะ
ไข่เจียวไข่มดแดงกับผักหวาน
ใช่ไหม
เสือร้องไห้
กลมกล่อมไหม
น้ำจิ้มแจ่วนะ
เอายกตักไปเลยแม่
จัดไปยายนี่ผักหวาน น้ำมันหอยนี่ลาบซี่โครงหมู
ซีอิ๊ว
มาเปิดข้าวเหนียวหน่อย
เดี๋ยวใส่พริกไม่ชอบ
ข้าวลืมผัว อ้าวอันนี้ไม่ใช่ลืมผัวนี่
กินไปหมดไปแล้วมั้งค่ะลืมผัวตรงปาก
ลืมผัวอยู่นู่น
กินหมดแล้วไง
เป็นข้าวเหนียวดำ
กินไปหมดแล้วข้าวลืมเมียไปแล้ว
เออ ปรากฏว่าผัวกินลืมเมีย
ผัว
เมียไม่ทันได้ลืมผัวค่ะผัวลืมก่อน
แก่ลำไปแล้ว
ผัวลืมเมียก่อน
รอมึงก่อนนะ
กินหมดก่อนเลย
กินแม่งก่อนเลย
เดี๋ยวมันลืม เออเห็นปะ
ถ้าลงมาเปิด
เอานะ มุมนู้นก็เตา กำลังย่างหมูอีก กินยังไงให้หมดเนาะ บอกว่าให้เลิกยากได้แล้ว
ก็ให้มาทำกินกันอย่างนี้
แต่ก็ทำทีเดียว
จะทำอะไรก็มีเมนูมาทำกันกินอย่างนี้แหละ กิน ไม่หมดก็ห่อเอากลับไปกินบ้านใส่ตู้เย็นไว้ แบ่งญาติพี่น้องกินใช่ไหม บ้านข้างเคียงห้องข้างเคียงกิน
อันเฮาอยู่ไปการก็นอลุงพลว่าการแมลงมันมีพักเจ้าบ้านเอามาขายว่ายายก็ชอบ ของชาวบ้านเอามาขายอ่ะ
ตอนเย็นไปดูสิเยอะแยะ
เออ
นี่ผักกินได้
กินน้ำเงี้ยวอีกรอบนึง
วันหลังคืนมาขี่ใส่รถแม่งเลย
ยายก็ไม่เคยเก็บ
เอาปุ๋ยไปหว่านก็ตายหมดแล้วปุ๋ยยูเรียตายหมด
ปลูกในที่
แหมปลูกอย่างนี้มัน
ส่วนรวมต้องทำใจนะ
เราปลูกเพื่อจะแบ่งปันกันกินกัน เพื่อเอามิตรภาพ เอาเพื่อนเอาฝูง แล้วปลูกกินคนเดียวอย่างนี้มันก็ไม่สนุกอ่ะนะ คิดยังไง
แต่ทุกเจ้าที่ไปทางนู้นน่ะ เขาเจอยาย ยายเก็บอะไรก็เก็บเอานะ มีอะไรเก็บเลย
อย่าไปเก็บเขา เขาอยากได้ให้เรา เราเก็บ เขาเก็บให้เราเอง ไม่ต้องเก็บเขาหรอก
ยายจะทำอะไรยายก็เก็บอะ ยายไม่เอาหรอกหนู